คลิปนี้อ้ายทิดพรพาพี่น้องมาตุ๋นไก่ใส่ฟักกินครับพี่น้องครับ ไป เฮาไปเฮ็ดกินนำกันเลยครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพิมพ์คอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันพี่น้องเด้อ ฝากขอบคุณไปถึงนะครับ สปอนเซอร์ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่คอยอุปถัมภ์คลิปอ้ายทิดพรทุกๆท่านครับ ขั้นแรกเฮากะต้มไก่ไว้ก่อนพี่น้องครับ ตุ๋นไก่ไว้ก่อน เดือดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนะครับ เปิดฝาให้เห็นแล้วพี่น้องครับ ใส่ซอสหอยนางรมครับ บางท่านกะใส่ บางท่านกะบ่ใส่ เพราะว่าผมมัก ผมเลยใส่พะนะ พะนะ <laughs> อากาศเปลี่ยนแปลงครับ รักษาสุขภาพนะพี่น้องครับ หนาวแล้วพี่น้องครับ เลยตุ๋นไก่ใส่ฟักอ่อนๆ รับประทานครับพี่น้อง ถ้ามียาจีนนี่ก็สุดยอดพี่น้องครับ แต่ว่ายาจีนมันหมด ใส่เกลือจักหน้อยหนึ่งพี่น้องครับ ค่อยๆคน ค่อยๆเบิ่ง อันนี้ตุ๋นไก่เอาไว้แล้วพี่น้องครับ ตุ๋นไก่เอาไว้แล้วพี่น้องเนาะ ฮ้อนๆ พุ้นน่ะ ควันออกวือๆ หอมๆ พี่น้องครับ ต้มไก่ใส่ซอสเจพี่น้องครับ ฝาเหลือง นี่ละ หอมคักหอมแน่ กลิ่นนี่โชยไป เพิ่นว่าเฮ็ดหยังกินอ้ายทิด เพิ่นว่า ตุ๋นไก่ใส่ฟัก <laughs> โอ้ย เป็นตาซดแซ่บเนาะ เป็นตาซดแล้วมีแฮง เพิ่นว่า สดชื่น เพิ่นว่า มาเด้อ มาเด้อพี่น้องครับ เสร็จเรียบร้อย เฮากะใส่ฟักลงไปครับ ที่เฮาหั่นเป็นตอนๆ เป็นเปียงๆ นั่นล่ะพี่น้อง ใส่ผงปรุงรสครับ สิเป็นรสดี เป็นคนอร์ก็ได้พี่น้องป้องปาย แล้วแต่มัก ค่อยๆเบิ่งพี่น้องครับ ค่อยๆต้ม ค่อยๆตุ๋น <laughs> โอ้ย เว้าไปตานั้นไว้เนาะ ทิดพรก็ได้ อย่าหลอกลวงฉันเด้อ เพิ่นว่า บ่ได้หลอกลวงดอก เป็นคนจริงใจ บ่จริงโจ้ บ่โดดโด่งๆ คือกบมะละ นางเอ๋ย นางเอ๋ย <laughs> ปิดฝาเอาไว้พี่น้องครับ ปิดฝาเอาไว้ ให้มันเดือดบุบๆบับๆ ให้มัน เอา มันฮ้อนอยู่นั่นล่ะ ปุ้น เอาเป็นภาษาฝรั่งเนาะ เอาก็ฮ้อนนั่นล่ะ <laughs> เปิดออกมาพี่น้องป้องปายครับ ไวปานหนังการ์ตูน ปานหนังพ่อใหญ่ชินจัง คิ้วหนาๆ เต้นโด่งๆ ปานกบมะละ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ ค่อยๆคน ค่อยๆคน ค่อยๆมนุษย์ลงไป เอา คือว่าจั่งซั่น อ้ายทิดพร มนุษย์กับคนนี่ล่ะ มนุษย์ มนุษย์ <laughs> ค่อยๆคนครับ กะซิมน้ำเบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง มันเค็ม เฮาก็เติมน้ำลงไปอีก แต่ว่าส่วนมากมันสิบ่ค่อยเค็มดอกพี่น้อง เพราะว่าฟักเนี่ย ฟักแตง แตงกวาเนี่ย เพิ่นจะดูดนะครับ เครื่องปรุงของเฮาลงไปได้นั่นล่ะ มันจืดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นยาเย็นได้พี่น้องครับ โอ้ย ซดแล้ว อื้อหือ ซื่นอกซื่นใจปะนะ พะนะ กินกับข้าวเจ้าก็ได้ กินกับข้าวสวยก็ได้ ตักข้าวสวยใส่ถ้วยพี่น้อง กะละมังใหญ่ๆ จักหน่อยหนึ่งเนี่ย เอานี่ตักลงไปพี่น้องครับ ใส่น้ำหลายๆ กลายเป็นข้าวต้มเครื่องบัดนี้ โอ้ย คัก สุดยอด เอา เพิ่นว่าอาหารบ้านเฮา อาหารบ้านใดก็ซ่างเถาะ มันบ่มีสูตรตายตัวพี่น้องครับ มันอยู่ที่การพลิก ในการแพลง ในการทำกิน กินบ่คือกันดอกพี่น้องครับ พี่น้องเนาะ บางผู้บางคนกินเค็ม กินเผ็ด กินหวาน กินเปรี้ยวเนี่ย กินบ่คือกันดอก ถ้ากินคือกันมันก็สิ <laughs> มีผู้บ่าวผู้สาวคนเดียวกันตั๊ว เพิ่นว่า เพิ่นว่า เฮ้ย อ่ะ ค่อยๆ คน ค่อยๆ คนครับ นี่เริ่มได้ที่ได้พี่น้องครับ ฟักเริ่มสุกละ เห็นปะครับ นี่ บ่ได้ใส่อันนั้นนะครับ บ่ได้ใส่ต้นหอม บ่ได้ใส่อหย่างนี้ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ใส่ ตอนที่ต้มไก่นี่ก็ใส่ผงยาจีนลงไปจักหน่อยหนึ่ง ใส่โสมลงไปจังซี่พี่น้องเนาะ ถ้ามีเก๋ากี้ยิ่งดีพี่น้องครับ อันเม็ดเหลืองๆ อันแบบข้อยเอิ้นถืกเอิ้นผิดบ่ฮู้จัก โอ้ย สุดยอดคักอีหลีเด้ ซดแล้วมีแฮง มีแฮงพี่น้องครับ ยาจีนนี่ ว่ากันไปแล้ว แล้วแต่ความมัก บ้านนี่กินแต่ไก่ แต่พ่อเป็นเก๊าอะละ <laughs> ซ่างมันเถาะ เกิดมาชาติเดียว ให้ได้กิน ให้ได้เบิ่ง ให้ได้อยากนำแน่ อันใดบ่เคยกินก็กินเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ มักคลิปก็ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พิมพ์คอมเมนต์ ส่งกำลังใจมาให้แน่ ฝากขอบคุณไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีครับ สปอนเซอร์ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน ให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนอ้ายทิดพรพุ้นน่ะ บอกไปบอกมาลมออกแข้ว กินยาหลายพี่น้องป้องปายครับ บ่สำบาย จะว่าแข้วคุ นี่ถอนแข้วออก ไปเฮ็ดแข้วปลอมอยู่ <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเนาะ คนเฮาเกิดมา มันก็มีเป็นเด็กน้อย มีผู้เฒ่าละ เป็นเรื่องธรรมดาละ เอ้า คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ